สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ ความสุขของวันที่ 29 สิงหาคม 2568 ค่ะ ลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม รวมเซียนเหมือนเดิมค่ะ มื้อนี้ของพ่อเซียนเพ็ง ปู่คำส้นกับเซียนหนองหาน บ่ทันมาเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนารอเบิดมื้อ มื้อวานว่างพอดีค่ะ ล้างรถ เงาแวบเลย ฝนบ่ตกค่ะ พอตอนแลงมาจั่งค่อยตกค่ะ เมื่อวานก็เลยรอแนวทางเพิ่น มีเวลาว่าจะลงให้ก่อน ก็ยังบ่เห็นแนวทางมาค่ะ ก็เลยรอจนค่ำเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ฮอดเช้าแล้ว เพิ่นยังบ่ได้อ่านไลน์อยู่ เขาขอความแชทไปค่ะ เพิ่นก็ทันได้อ่าน ก็เพราะฉะนั้นก็ลงแต่ของปู่ 07 ปู่โคราช ของเซียนอุดร แล้วก็ของอาจารย์พงษ์พารวยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ลงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ แนวทาง แล้วก็ของอีกคลิปหนึ่งค่ะ หนุ่มภูพาน แอดจิน เด่นเดินดีนะคะ ยายนางตำลาวนะคะ เซียนอ้ายค่ะ แล้วก็ลงให้คือเก่าค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ค่ะ วันศุกร์ ลาวพัฒนา เป็นจั่งใดเนาะค่ะ คุณผู้ชม มีความลุ้นกับลาวพัฒนาบ่ค่ะ จินตนาคือกดดันแท้ กดดันที่ว่ากลับไปกลับมา ห้าคือยืนยงคงกระพันดีนะคะพี่น้อง ห้ายังมาอยู่คือเก่าอยู่ค่ะ ห้าหลักร้อย ห้าหลักร้อยอยู่ซั่นแหละ มาหลายงวดแล้วค่ะ บ่แม่นห้างวดละ ห้างวดแล้วเด้ ห้ามานะคะ เป็นตะทิงห้าหรือเป็นตะหนึ่งค่ะ หนึ่งก็ค่อยแบบว่า หนึ่งก็สลับมาค่ะ คุณผู้ชม หนึ่งก็สลับมา ก็นั่น 511 นะคะ 511 นึกว่าหนึ่งจะหายไป แต่ก็ยังกลับมาอีกเหมือนเดิม เป็น 541 เอา สิเป็นจังใดคะคุณผู้ชม แนวทาง มื้อนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะ ของแอดจินก็หลุดถนัดเลย เลขวิ่งก็บ่เข้าค่ะ หลังจากที่เข้ามาดี 6-7 งวด 2 อาทิตย์ค่ะ คุณผู้ชม เด่นเดินดีเข้าตลอดอยู่ แต่ว่าของแอดจินค่ะ เลขวิ่งตัวเดียว ขนาดมีตัวเดียวก็ยังหลุดเลยค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ หนุ่มภูพานค่ะ สี่ตัวมาหนึ่งถึงสองตัวค่ะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางของหนุ่มภูพานที่เพิ่นให้มาค่ะ มี 6 9 7 8 ค่ะ 6 9 7 แล้วก็ 8 ค่ะ ค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนาสี่ตัวมาหนึ่งถึงสองตัวค่ะ งวดที่ผ่านมาก็มาค่ะ คุณผู้ชม มา 1 นะคะ เข้า 41 ตรงๆ พร้อมค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นจับคู่ให้เนาะ งวดนี้มี 73 70 97 77 ค่ะ แนวทางของหนุ่มภูพานเพิ่นจับคู่สองตัวมาให้ค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่ค่ะ คุณผู้ชม เนี่ยค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าวิ่ง 1 นะคะ คุณผู้ชม เป็นเลข บ่แม่นเลขวิ่งค่ะ คุณผู้ชม สี่ตัวมาตัวเนาะ ก็เท่ากับวิ่งสี่ตัวนั่นแหละค่ะ พูดให้มันดูดีหน่อยเนาะค่ะ จะได้บ่ต้องหลาย ก็คือสี่ตัวนี่ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาค่ะ ก็บ่หลุดจักเทื่อค่ะ คุณผู้ชม ช่วงนี้เนาะค่ะ ก็ 01 72 มา 1 ค่ะ 41 ตรงๆ เลยค่ะ คุณผู้ชม เอา อันนี้ของหนุ่มภูพานนะคะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ หนุ่มภูพาน ต่อไปนะคะ จินตนาบ่ใส่ขากล้อง มันแคบ <laughs> หม่องอยู่แคบค่ะ คุณผู้ชม ของยายนางตำลาวค่ะ ยายนางตำลาว ยายนางให้ 0 กับ 4 เป็นตัววิ่งค่ะ 0 กับ 4 เป็นตัววิ่ง จับคู่ค่ะ 01 03 04 13 14 แล้วก็ 34 ค่ะ เอาตัวใดสิมาค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้ก็เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้เลยค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ วิ่ง 4 กับ 2 2 บ่มาค่ะ มา 4 แต่จับคู่ไม่เข้าค่ะ ให้ไป 42 ผลออก 41 เอามา บ่เป็นหยังค่ะ คุณผู้ชม มีเข้ามีหลุดเนาะ ไปต่อค่ะ ของยายนางแล้วก็ <coughs> ของแอดจินค่ะ ของแอดจิน งวดที่ผ่านมาไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม หลุดคักหลุดแน่ เลขฝันบ่เข้า ไปเข้าน้อยเอาเนาะอยู่ค่ะ มื้อวานยังเข้าอีกเฉยอยู่เนาะค่ะ ของอันฮานอยแหมค่ะ จั่งใดจั่งไปเข้าคักเข้าแน่แท้ค่ะ ของแอดจินให้ 2 กับ 3 ค่ะ 2 กับ 3 เป็นตัววิ่ง จับคู่ค่ะ 26 27 28 36 37 38 ค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเด่นก็เด่น 2 ตัวเดียวเด้อค่ะ แอดจินมาได้ 2 ตัวเดียวที่มันแน่นๆ นะคะ เด่นเดินดีค่ะ เด่นเดินดี ของแอดจิน ลมพัดลมธรรมชาติค่ะ มาอีกแล้วเสียงเพลง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะหยุดก่อนเด้อค่ะ 6 7 8 ค่ะ เด่นเดินดี 6 7 8 เป็นตัววิ่ง 3 ตัวนี่ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมาค่ะ มา 1 ถึง 2 ตัวคือ 6 7 แล้วก็ 8 งวดที่ผ่านมาเข้า 1 ค่ะ เข้า 1 ตัววิ่งนะคะ แล้วก็ผลออก 15 541 ค่ะ ไปต่อเนาะค่ะคุณผู้ชม ของเซียนอ้ายค่ะ เซียนอ้ายก็เข้า 1 เหมือนกันค่ะ 41 ค่ะ คุณผู้ชม เข้า 41 จับคู่เข้าเลยค่ะ งวดนี้ค่ะ ให้ 7 กับ 6 เป็นตัววิ่ง เลขติด 7 กับ 6 มี 3 9 0 4 ค่ะ แล้วก็จับคู่ 2 ตัวมี 4 คู่ 8 คู่ค่ะ ไปกลับบนล่าง 73 36 70 96 74 60 97 64 ค่ะ 60 64 36 96 60 64 73 70 74 97 คนนี้ของเซียนอ้ายค่ะ เอาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้ค่ะวันศุกร์ ให้คุณผู้ชมมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ ทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะ วันนี้ค่ะ ให้ทุกคนมีความสุขโชคดี คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ